สวัสดีครับทุกคนผมฮาร์ดนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนอะผมก็จะมาสอนใช้ Notion Template นะครับอ่า Reading Tracker เนอะที่ผมได้ออกแบบไว้นะครับ ก็เป็น template บันทึกการอ่านแบบง่ายๆนะครับ ไม่ได้มีฟีเจอร์อะไรซับซ้อนมากนะครับ เพราะว่าผมอยากคงคอนเซ็ปต์เรียบง่ายเรียบง่ายไว้นะครับ ใครก็สามารถใช้ได้เนาะ ก็เดี๋ยวผมอธิบายแต่ละส่วนกันก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ส่วนแรกเนาะเมนูนะครับ ก็จะมี สองเพจ อ่าสอง สองเมนูก็คือมี all book กับ quote from book นะครับอ่ะซึ่งเวลาเราจะบันทึกหนังสือต่างๆลงไปเนี่ย ก็ให้เราเข้ามาที่ all book ตรงนี้เนาะ อ่ะก็จะมีตารางแบบนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเราจะบันทึกหนังสือก็แค่กด new ตรงนี้ อ่ะลงไปนะครับ ก็จะมีหน้านี้ขึ้นมาให้นะครับ ซึ่งส่วนที่เราบันทึกเนี่ยมีทั้งหมดอ่าสี่ส่วน ก็คือมีชื่อหนังสือ มีรูปภาพ แล้วก็ มีชื่อผู้แต่งกับหมวดของหนังสือนะครับ เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างจากหนังสือเล่มนี้นะครับเมื่อแมวที่บ้านคุณผันตัวมาเป็นไลฟ์โค้ชนะครับผมก็ก๊อปชื่อ ไปวางไว้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่ภาพนะครับ ซึ่งถ้าใครมีภาพที่ถ่ายไว้อยู่แล้วเนี่ยก็อัปโหลดขึ้นได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีเนาะหรือว่าอย่างผมเนี่ย ผมจะชอบไปก๊อปภาพอ่าก็คือภาพหน้าปกแบบนี้จากในเน็ตมานะครับ แบบนี้นะครับเนี่ย copy image as date ตรงนี้มานะครับ แล้วก็มา อัปโหลดเป็นลิงก์แบบนี้ ที่ผมต้องอัพภาพแบบนี้เอาไว้ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราเห็นชื่อหนังสือเนี่ยเราอาจจะนึกหน้าตามันไม่ออกใช่ไหมครับก็อัพภาพเพื่อให้เรานึกหน้าตาได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ในหน้าแรกเนี่ยเวลามันโชว์เป็นแกลเลอรี่มันก็จะสวยงามด้วยนะครับ ถัดมาผู้เขียนนะครับ ก็ผู้เขียนเล่มนี้เนี่ยก็คือคุณสตีเฟน กานิเยถ้าผมอ่านชื่อเขาไม่ไม่ผิดนะ ก็ใส่ไปนะครับ แล้วก็หมวดของหนังสือนะครับ ก็ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยจัดอยู่ในหมวดของจิตวิทยาเนาะก็ใส่ไปนะครับ ซึ่งหมวดของหนังสือเนี่ยเราสามารถเพิ่มได้อีกนะครับซึ่งก็จะจะอยู่ในหน้าแรกเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยครับก็คือการบันทึกหนังสือเนาะโดย ผมจะแบ่ง status ออกเป็น สาม อันเนาะก็มี to read มี reading แล้วก็มี done นะครับ to read ก็คือเรายังไม่ได้อ่านเป็นกองดองของเราไว้นะครับ ส่วนหนังสือที่เรากำลังอ่านเนี่ยเราก็แค่มาปรับ status ตรงเนี้ยให้มันเป็น reading แค่นั้นเองนะครับ แล้วถ้าเราอ่านเสร็จแล้วก็ปรับเป็น done นะครับ ทีนี้พอเราอ่านเสร็จแล้วเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใส่ตรง วันที่อ่านเสร็จด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะให้เรตติ้งสักนิดนึงว่าหนังสือเล่มนี้เราให้กี่ดาวดีนะครับก็เป็นการประเมินง่ายๆนะครับ ทีนี้เนี่ย ถ้าเมื่อกี้ใครสังเกตเนาะ จะเห็นว่าในในเพจเนี่ยในในหน้าหนังสือเนี่ยจะมีแบ่งออกเป็น สาม ส่วนนะครับเพื่อว่าผมเนี่ยใส่ไว้เพื่อเผื่อว่าบางคนเนี่ยอยากจะแบบบันทึกอะไรนิดหน่อย อย่างเช่นบางหนังสือบางเล่มเนี่ยมันมีวิธีการต่างๆแล้วเราอยากบันทึกไว้ก็อยู่ในส่วนของโน้ตแบบนี้ก็ได้ครับ หรือว่าบางเล่มเนาะมันมีแบบ quote มีคำคมที่เราเราชอบมากแล้วก็อาจจะบันทึกไว้ในตรงนี้นะครับ ซึ่ง quote ต่างๆที่เราบันทึกไว้ในแต่ละเล่มเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปโชว์อีกหน้าหนึ่งนะครับ หน้าที่มันรวม quote แบบนั้นนะครับอ่า แล้วก็เราอาจจะบันทึกภาพบางหน้าที่เราแบบเฮ้ยเราชอบหน้านี้แบบทั้งหน้าเราก็อาจจะถ่ายภาพเก็บไว้อะไรประมาณนี้ครับอ่า ซึ่งผมก็มีตัวอย่างเนาะจากหนังสือเล่มนี้นะครับ ปรับแนวคิดพิชิตตลาดหุ้นนะครับอ่าผมใส่ไว้เป็นตัวอย่างประมาณนี้เนาะ นี่ อ่าซึ่งตอนที่เราอ่าเอา template เนี้ยไปใช้นะครับ ผมก็แนะนำว่าให้ลบข้อมูลตรงนี้ทิ้งแล้วก็ทำใหม่นะครับ อันนี้ผมใส่ไว้เป็นตัวอย่างเฉยๆ นะครับซึ่งในหน้านี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ง่ายๆ เวลาเราบันทึกการอ่านหรือว่าจะบันทึกหนังสือเนี่ยก็เข้ามาในหน้า all books ตรงนี้นะครับ ในส่วนถัดมานะครับ ก็คือ quote from book นะครับ quote from quote from book เนี่ยก็จะเป็นหน้าที่รวม quote ต่างๆ ที่เราใส่ไว้ในแต่ละเล่ม อ่าอย่างเช่นเมื่อกี้เนี่ยมันมีเล่มนี้ใช่ไหมครับ มันมี quote นี้อยู่อ่าถ้าในอนาคตเนี่ยเรามีหลายหลาย quote เนี่ยมันก็จะมีขึ้นอีกเยอะแยะไปเลย แล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะเป็นชื่อหนังสือนะครับอ่าเผื่อบางทีเราแบบอ่านเยอะมากแล้วเราจำไม่ได้ว่า quote นี้อยู่ในหนังสือเล่มไหนเนี่ย มันก็จะมีโชว์อยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับอ่ะเราสามารถกดไปดูได้นะครับเนี่ยกดแบบนี้แล้วก็กดไป มันก็จะโชว์ขึ้นมาแบบนี้อ่า ก็สะดวกมากขึ้นนะครับ อืมทีนี้ถ้าสมมติว่าอนาคตเนี่ยมันแบบเยอะมากๆใช่ไหมก็อาจเราอาจจะจัดเป็นเป็นหมวดอ่าโดยแบบว่าอันนี้เป็น quote ของสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า ที่เราอ่านจบไปในเล่มในเล่มของปี สองพันยี่สิบห้าอ่าถ้าอนาคตมีปี สองพันยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เราก็อาจจะจัดเป็นหมวดหมู่ไว้โดยทำการฟิลเตอร์ตรงนี้ครับ เนี่ยครับใส่ฟิลเตอร์ไว้นะครับเพราะว่าใน quote แต่ละตัวนะครับ ใน quote แต่ละตัวนี้ ผมจะใส่ create time ไว้นะครับ มันก็จะโชว์วันที่เราเขียน quote อันนี้ไว้นะครับอ่าเราก็สามารถใส่ฟิลเตอร์ให้ให้เลือกเฉพาะปีนั้นๆได้ หรือช่วงนั้นๆได้ที่เราต้องการ นะครับ โอเคนะครับ ในส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นอ่า rating system นะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมใส่ไว้เป็นแบบกิมมิคตกแต่งเฉยๆ เพื่อให้หน้า template มันไม่ได้ดูว่างเกินไปนะครับเราก็อาจจะสามารถปรับเปลี่ยนได้หมดนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากจะเปลี่ยนอะไรตรงไหนเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ปลดล็อกก่อนนะครับ เอาล็อกเพจออก ซึ่งตอนนี้ผมล็อกเพจไว้เพราะว่าไม่อยากให้ หน้าแรกเนี่ยเราเผลอไปกดแก้ไขอะไรเนาะแต่ถ้าเราแบบ duplicate ออกไป copy ออกไปเนี่ยก็แนะนำว่าถ้าอยากจะแก้ไขหน้าแรกเนี่ยให้เอา ล็อกเพจตรงนี้ออกก่อนนะครับ อ่ะถัดมานะครับก็จะเป็นส่วนของ reading challenge นะครับ ตรงนี้เนี่ยเผื่อใครแบบอยากจะทำ challenge กับตัวเองเนาะว่าปีนี้อยากจะอ่านหนังสือให้ได้กี่เล่มกี่เล่มอะไรเงี้ยหรือว่าอยากจะอ่านให้ได้ร้อยเล่มในชีวิตนี้ขอสักร้อยเล่มพอใจแล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะมาใส่ไว้ตรงนี้นะครับอ่ะก็ทำเป็น to do list ไว้เนาะก็จะเป็นช่องให้ติ๊กถูกนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับ ถ้าเราจะแก้ไขหน้าแรก เราจะต้องเอา lock page ตรงนี้ออกก่อนนะครับอ่ะมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะสมมุติว่าปีนี้เนี่ยเราอ่านครบ ยี่สิบ เล่มแล้ว แล้วก็มาติ๊กถูกแบบนี้มันก็จะโอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับอพอปีถัดไปเราก็อาจจะลบอันนี้ออกแล้วก็ใส่อันใหม่ challenge อันใหม่ลงไปนะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นส่วนของ currently reading นะครับ ก็เป็นหนังสือที่เรากำลังอ่านอยู่นะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยครับมันมาจากนี่อันนี้นะครับ ถ้าหนังสือเล่มไหนที่มันแสดง status ว่า reading เนาะในหน้าแรกเนี่ยในในกรอบเนี่ยมันก็จะมาโชว์ตรงนี้นะครับอ่าทีนี้ถ้าเราอ่านเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถคลิกเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ปรับตรงเนี้ยครับไปเป็น done แบบนี้ครับอ่ามันก็จะมาอยู่ข้างล่างตรงนี้แทนนะครับอ้าวทำไมไม่โชว์อ๋อโทษครับยังไม่ได้ใส่วันที่กับ rating นะครับ อาจจะใส่ไปก่อน ใส่เป็นสักวันที่สิบอ่ะสมมติ สิบเจ็ด อะไรเงี้ยครับอ่าแล้วก็ใส่ดาวไว้ ใส่ไว้สี่ดาวสมมติว่าสี่ดาวนะครับอืมนี่ก็จะโชว์แล้วแบบนี้นะครับอ่าแต่ถ้าเรายังอ่านไม่เสร็จเราก็อาจจะยังไม่ปรับนะ ใส่เป็น reading แล้วก็อาจจะลบวันที่ออก เคลียร์ออกไปอะไรเงี้ยครับอ่าแบบนี้ก็จะมาโชว์ตรงนี้แทนนะครับอ่าถัดมาก็จะเป็นในหมวดของ category นะครับ เป็นหมวดของหนังสือต่างๆนะครับอ่าเราสามารถเพิ่มได้นะครับ เราสามารถเพิ่มเนี่ยกด new กดเพิ่มไปได้เผื่อแบบบางคนมีหมวดหนังสือแบบอ่าแปลกๆ หรือหมวดหนังสือที่เราอยากจะจัดเองเนี่ยก็ใส่เพิ่มได้นะครับ ทีนี้แต่ละหมวดนะครับ มันก็จะโชว์หนังสือที่เราอ่านเนาะเนี่ย total book แต่ถ้าหมวดไหนไม่มีหนังสือมันก็โชว์ no book อย่างเงี้ยครับอ่าแต่ไอ้เลขตัวเลขที่มันโชว์เนี่ยมันรวมทั้งหนังสือที่กำลังอ่าน หนังสือที่ดองไว้แล้วก็หนังสือที่อ่านเสร็จแล้วนะครับคือมันรวมหมดเลยนะครับมันมันไม่ได้แยกเนาะอย่างเช่นอ่าเอาหมวดไหนหมวด finance อ่ะมีอยู่หนึ่งเล่มนะครับ ถ้าเรากดเข้าไปปุ๊บอ่ะเป็นหนังสือที่ผมยังไม่ได้อ่านเนี่ยดองไว้อยู่นะครับมันก็จะโชว์เนาะหรือว่าอ่ะลองหมวด investment เนาะอ่ะ investment เนี่ยมีสองเล่มใช่ไหมครับ เล่มหนึ่งผมอ่านจบไปแล้วแบบนี้ก็แสดงแบบนี้นะครับ อีกเล่มหนึ่งเนี่ยอยู่ในกองดองก็ยังไม่ได้อ่าน มันก็จะแสดงแบบนี้นะครับอ่าส่วนอันไหนไม่มีเนาะกดเข้าไปเนี่ยแบบเนี้ยก็จะยังไม่มีมันก็จะโชว์ศูนย์เล่มนะครับนะประมาณนี้ครับในในส่วนของอ่า category เนาะ ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอ่า to read เนอะก็คือกองดองของเรานะครับเอ่อถ้าเราแบบมีเล่มไหนยังไม่ได้อ่านแล้วเรามาใส่ไว้ในเนี้ย มันก็จะมาโชว์ตรงนี้ครับ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ส่วนเล่มไหนอ่านจบแล้วก็จะมาโชว์อยู่ข้างล่างนะครับ ซึ่งข้างล่างเนี่ยผมฟิลเตอร์ไว้ว่าให้มันโชว์แค่เฉพาะปีนี้เท่านั้นนะครับอพอมันขึ้นปีใหม่มันก็จะเริ่มนับใหม่ อะไรประมาณนี้นะครับ เราสามารถปรับแก้ตรงนี้ได้เลยนะแบบอย่างเช่นสมมุติว่าเราอ่านเล่มนี้จบแล้วใช่ไหมครับ เราอยากจะเอาเล่มเนี้ย ไปอยู่ในหมวดนี้อยู่ใน status นี้เนาะกำลังอ่านแล้วก็แค่กด แล้วก็มาปรับตรงนี้ครับ เป็น reading อ่ามันก็จะมาโชว์ตรงนี้แหละ แค่นี้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้อย่าลืมนะครับว่าเวลาถ้าสมมุติว่าเราอ่านจบแล้วครับ อย่างเมื่อกี้ที่ผมทำให้ดูเนาะถ้าอ่านจบแล้ว ถ้าเราเปลี่ยน status เนี่ยจาก reading เนี่ยมาเป็น done เนี่ยให้เติมตรงนี้ด้วยนะครับ ให้ใส่วันที่ที่เราอ่านจบด้วย เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่เนี่ยมันจะเป็นแบบเมื่อกี้ที่ผมทำให้ดู คือมันจะไม่แสดงตรงนี้ครับ เออคือเราต้องใส่ด้วย นะครับ ก็เรียบร้อยครับ ประมาณนี้เลยง่ายๆนะครับสำหรับ template อ่า Reading Tracker เนอะก็ถ้าใครลองใช้แล้วติดปัญหาตรงไหน หรือว่าอยากให้ผมปรับแก้ตรงไหนเนี่ยก็ทักมาบอกกันได้นะครับนะหรือถ้าใครมีไอเดีย อยากให้ผมทำ template อะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ทักมาบอกมามามาแชร์กันได้นะครับ ผมก็ยินดีทำให้นะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ